ทิมพิธาควงลูกสาวกินข้าวนอกบ้านแต่หลุดโฟกัสเสื้อตัวนี้ ควงลูกสาวกินข้าวแต่หลุดโฟกัสเสื้อตัวนี้ นายทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมรับประทานชาบูกับน้องพิพิมลูกสาว โดยแคปชั่นใต้ภาพความสุขนี้ว่า Date Night with Dad ในขณะที่ชาวเน็ตต่างก็แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะคอมเมนต์ถึงเสื้อที่นายพิธาสวมใส่ในรูปว่าสวยมาก สำหรับเสื้อที่นายพิธาใส่เป็นเสื้อของวงพาราด็อกที่สกรีนท่อนฮุกของเพลงฤดูร้อน เพลงดังของวงยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ซึ่งนอกจากเสื้อที่เขียนเนื้อเพลงแล้วยังมีเสื้อที่เขียนว่าฤดูร้อนนำมาขายอีกด้วย อีกทั้งก่อนหน้านี้นั้นกลายเป็นหนุ่มฮอตที่เนื้อหอมไม่แพ้พระเอกชื่อดังสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้แฟนๆต่างจับตาให้ลงเอยกับนางเอกสาวแอฟทักษอร และทิมเพิ่งรีโพสต์อินสตาแกรมทิมกำลังร้องเพลงคืนนี้ขอหอมของโป้งโยคีเพย์บอยและแปะภาพแอฟทักษอรไว้ในภาพอีกด้วย อีกทั้งยังรีโพสต์สตอรี่เป็นคลิปตอนที่ร้องเพลงดังกล่าวในท่อนแล้วใครเลยจะรู้ ล่าสุดทิมพิธาได้ออกมารายการคนดังนั่งเคลียร์และได้ตอบถึงเรื่องสถานะหัวใจของตนเองในตอนนี้ ถามว่าขึ้นแท่นเป็นผู้ชายฮอตหัวใจยังว่างอยู่ไหม โดยทิมพิธาได้ตอบว่าหัวใจยังอยู่ที่ประชาชนและลูกสาวเป็นหลักครับ มีสมาธิทำงานการเมืองแก้ไขบ้านเมืองปัญหาและดูแลลูกเป็นหลัก คงจะมีสมาธิอยู่ในหัวใจแค่สองอย่าง เมื่อถามถึงข่าวกับนางเอกดัง โดยทิมได้ตอบว่าไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และไม่มีอะไรที่มากไปกว่านั้น